เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ วันนี้ Channel ร้านอาหารยกนิ้วเช่นเคย พาเพื่อนเพื่อนมาทำข้าวผัดเบคอนแบบง่ายๆกันนะครับทานทานที่บ้านแล้วก็ทำขายก็ได้ ตามมาดูเลยครับ
เราจะได้เบคอนที่ ไม่นุ่มและไม่กรอบเกินไป แบบนี้อร่อย ส่วนที่เป็นข้าวเพื่อนๆท่านผู้ชม ร่วน แล้วก็ไม่แฉะ นุ่มพอดีพอดี
ข้าวผัดเบคอนนะครับก็มีพระเอกก็เบคอน นะครับผักรวมมีแครอทถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวสวย นะ ทีนี้ส่วนประกอบ อื่นก็คือมีพริกขี้หนู บางคนชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะครับ มะนาวนะครับกระเทียม ต้นหอมผักชีหรือว่าผักชีอย่างเดียวก็ได้หรือต้นหอมอย่างเดียวก็ได้สุดแล้วแต่นะครับ ตามไปด้วย เกลือพริกไทยนะ วันนี้เราคงจะเติมเพิ่มอีกนิดนึงก็คือ เป็นผงซุปไก่นะครับ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนในการเริ่มทำกัน เอาละครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับเราเตรียมของได้ครบหมดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนะฮะ ขั้นตอนในการปรุง เราจะเอาข้าวสวยนะท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมมีข้าวสวยที่ ที่หุงค้างหม้ออยู่เนี่ยก็ดีมาก นะครับแต่ถ้าเป็นข้าวสวยที่หุงสุกใหม่ๆเนี่ยอ่าก็ต้องระวังหน่อยนะฮะมันจะไม่ร่วน นะครับอ่ะ ทีนี้มาเรื่อง อ่าเบคอน นะฮะ ชอบมากใส่มากนะครับชอบน้อยใส่น้อยเราวางไว้ก่อนเลยนะครับ อ่าจำนวนที่เราต้องการนะฮะผมชอบมากผมก็ใส่มาก นะครับแล้วก็ มาดูขั้นตอน ให้ครบไปเลยนะครับ อืมผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนะฮะเราจะ ปรุงพริกไทยไปเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ปรุงในข้าวเลยนะครับ ลงพริกไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะ ใช้ ผง ซุปไก่นิดหน่อยนะครับ เพื่อรสชาติที่ดีนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ เพิ่มรสชาติ ความ แข็ง นะครับ ด้วยการ เหยาะเกลือนิดหน่อย อย่าจอดมากนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นการ เสร็จสิ้นขั้นตอน นะฮะในการปรุงรสแล้วนะฮะมาดูต่อตอนลงกระทะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอน เรา ลงจานเราก็แยก เบคอนออกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ นำข้าวลงจานนะครับ ทีนี้ก็ มาตกแต่งจาน ด้วยเบคอนปกติให้สวยงาม นะครับแล้วก็ ผักชี หรือ ต้นหอมสุดแล้วแต่ท่านผู้ชม จะใช้นะครับแล้วก็ มะนาวนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้แตงกวามาแนมนะครับแต่อันนี้เราไม่แนมแล้วนะครับ อ่า ได้แล้วครับผม ข้าวผัด ข้าวผัดเบคอน นะครับ ก่อนอื่น อืม หอมมาก เราจะได้เบคอนที่ ไม่นุ่มและไม่กรอบเกินไป แบบนี้อร่อย
ส่วนที่เป็นข้าวครับเพื่อนๆท่านผู้ชม อ่า ร่วน แล้วก็ไม่แฉะ นุ่มพอดีพอดี หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชม นำไปทำกัน นะครับ รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง อ่า ลอง อ่า เข้ามาติชมกัน มาบอกมาเล่ากันด้วย ว่า อ่า ท่านไปทำแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปรับรสชาติของท่านเอง ให้เป็นตัวของท่านเองนะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับอาหารจานนี้ นะครับ
Channel ร้านอาหารยกนิ้ว ได้ นำพาเพื่อนๆมา ตอนท้ายท้ายสุดสุดท้าย แล้วนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ ถ้า คิดว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม เข้ามาติชม แล้วก็แนะนำรายการด้วย และฝากวิดีโออื่นๆกับเพื่อนๆและผู้ชมด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ